โอ้ย
ถึงตัวที่รอ
โอ้ย
ถึงก็ไม่ได้ถามว่าตอนนี้อยู่ที่ไหน
โอ้ย อะไรวะเนี่ย ฮะ มันอะไรอ่ะ
ถึงแม้ว่าจะไม่รู้ว่าเธอเป็นไร
โหยด่าน นี่มันด่านปากัวหรืออะไรวะเนี่ย
ถึงเขาถึงเขาถึงแม้น้ำตา
แล้วฉันมาอยู่ที่นี่ได้ไง
ไหลถึงแม้ว่าเมาเท่าไรแต่เธอจะ
<coughs> ฉันมาอยู่ที่นี่ได้ไงโอเคฉันต้องกระโดดไป
ไม่ไหวถึงแม้ว่ารักเท่าไรถึงแม้ว่า
ว่าเป็นความฝัน
แต่ก็ต้อง
ต้องเป็นความฝัน ฉันมาอยู่ที่นี่ได้ไงเอ้ย
ใจ อ้าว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 ไอ้สัตว์ได้ค่ะ
ไม่ เอ้ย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 จะต้องไปจึ๊บ
ฉันห่างกัน
เอ้ย
ไม่ได้เป็นตัว
อ้าค่ะ อ้า
ไม่เป็นจะตายไม่ได้
เออ เออโอ้ย
ก็ไม่ได้อะไร
ไม่อะ ขาฉันติดเออ
เจอกันนี้ พี่ขับ
เออ
ตอบสิเวลาผมร้องเพลงเพราะขนาดไหน
ไป ไป ไปจึ๊บโอ้ย มีกาแฟด้วย
อ้าว
เอ้ย โอ้ยเออไป เอ้ยอ้า เอ้ย ใส่ความนี้กัน เออ เออเออ
รู้มือเขาก็จบ
โอเคต้องไปมีค้อนด้วยโอเคต้องไปปึ๊บ
มามาเปลี่ยนเพลงเปลี่ยนเพลงบ้างดีกว่าไอ้อะ
อ้าเอ้า ไปต่อ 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 เออ
มึงโดนดักโชกเห็นเหรอ
อึ๊บ โอ้ย เฮ้ยมีโต๊ะกินข้าว
กูอยากทำเอง
เก้าอี้
เดี๋ยว
มีเก้าอี้ ไปอึ๊บ อึ๊บ
รู้มือเขากระจอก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 
โอ้ย เอ้ย ทำไมยังไม่ได้เนี่ย ไปสิ
มา
ไปสิ
ดูดูดูร้องเพลงดิ
โอ้ยขาจะติดอีกแล้วเออ
ร้องเพลงเขาพอกระจอกกระจอก
เออไป
เอ
ชิบโอ้ย เออข้างหน้าโอ้ย
ฉันมองเธอ
แก้วแตกเลย โอ้ย
ที่อยู่ตรงนี้ไม่รู้ใจและความสนใจที่มีแค่รู้เพราะใจไม่เกี่ยวกับมอง
โถ่ แก้วแตกเลย ขี่ต้องไปข้างหน้า ตอนนี้ก็ได้เป็นนานมีเด้อ นั่นมันเพื่อนฉันนี่หว่า
ตอนนั้นว่า ที่คนไม่รู้
ไม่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 เพื่อนฉัน
คนที่คนไม่รู้จัก
เพื่อนฉัน ไม่นะ
ชื่อฉันนามสกุลนามสกุลมาจากไหนไม่รู้ที่ประจำ
เพื่อน เออ เออ เออฮึบฮึบฮึบไปไปไป
ไอ้ควายเอ้ย รู้จัก
ไปเพื่อนฉันมาช่วยแล้วเพื่อน
เธอ ไว้ เธอช่วยบอก
ยังรอดอยู่ไหมเนี่ย
ลายคนเป็นน้ำเป็นชาที่มี
เออ เพื่อน เพื่อน
เป็นปลายทางของฉันเป็นฝันเป็นทางออกเป็นดอกไม้งามบนต้นไม้
เพื่อน เออ เพื่อน หรือว่านี่จะเป็นความฝัน
เข้าใจว่าเราต้องเดินต่อไป
เพื่อนตายบนฟ้าอย่างนี้ไม่ได้หรอก หรือว่าเราตายไปแล้ว
มีสักวันหนึ่งเธอก็มี
ไป ฮึบ
แต่ว่าฉัน
เอ้ย
ยังไม่อยาก
นี่คือเครื่องสแกนโอ้ยอย่า
ในตอนนี้
เครื่องสแกน
ก็ยังไม่มีใครกลางคืนมันเหงา
เออ โอ้ย ไม่เออ เออ
ฉันยังไม่นอน
snowman snowman
รอเธอมาอ้อน
snowman snowman snowman
กลางคืนมันเหงาจนฉันยังไม่นอน
เอ้ย เอ้ยกล่องของขวัญ ไป
จะหลอกเธอ อ๋อเป็นนี้สองคนนี้ก่อน
แอปเปิลอีกไม่นะเอ้ยไม่นะ
โอ้ยอย่าพอแล้วพอพอพอ
หัว snowman หลุดอ้า
ไม่คนอื่นไม่เฮ้ย
โอ้ย โอ้ยเอ้ย
เออ
เอ้ย
มึงกูจอบอะไรบ้าง
เอ้ย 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 เอ้ยเอ้ย
พี่
เอ้ยเอ้ยอย่าอย่าอย่าตก
ฟังกูนะเว้ย ไอ้อิงเนี่ย
อย่าตก
นั่นแหละ พี่เออกว่าจะบอกริวอ่ะพี่ฟังกูดิ
แอปเปิลด้วย มีอาหาร นี่คือ
นั่นแหละเมื่อวานอ่ะไอ้เหี้ยริวอ่ะมันบอกว่าอะไรรู้ป่ะ
เราอาหาร แอปเปิล แตงโม
มึงตัดใจไก่ที่อิงไปอ่ะ
ฟักทอง
ไอ้อิงมันไม่ได้ชอบมึงอ่ะ
แล้วก็ข้าวโพด
มันบอกอย่างนี้เลย แต่แต่
ก็ด่านนี้ก็ด่านนี้ด่านนี้โอเค
แต่มึงจำคำที่มึงบอกกูได้ป่ะ
ก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่
พี่
ไป อึ๊บ โอ้ย
มึงจำคำที่มึงบอกกูได้ป่ะ
ไปก่อนหรือต้องไป ฮึบ โอ้ย
ว่าตอนที่อยู่ดีอ่ะ
ปีนกล่องไปก่อน
ว่าว่าอะไร
โอ้ย
ไอ้ควายเอ้ยเอ็ดแม่เอ้ย
ไปไปไป
โอ้
ลงไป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 
เออ กูรู้สึกดีดีไก่อาร์มใช่ไหมพี่
โอ้ย โอเค
กูเป็นนะ
ด่านนี้
รู้มือ กระจอก
ขี่เหยียบล้อก่อน
กระจอก
เฮ้ยเอออ้าอ้าล้อนี้มันหมุนได้ด้วยเพิ่งรู้เออไป
กระจอก
เออ
เฮียเอ้ยไม่ไปไหนเลยสัตว์
อ้อ เออ มันก็
ไปบ้างเลยกันนะเจอกันนะครับ
เออ โต๊ะมัน โต๊ะมันลอยเลยอ้า เออ ขึ้นไปกัน โอเคเราลงไปต่อเอ้ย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  อะไรอ่ะ นี่มันยาหิวนี่หว่า โอเค ขอบคุณมาก ลงไป ต้องเหยียบเก้าอี้นี่เหรอ เฮ้ยไม่ไม่ไม่เก้าอี้อย่าตกเก้าอี้อย่าตก ต้องกระโดดเหยียบนายไปตรงนู้นนะ เก้าอี้อย่าตก
ให้ปูนปะ
ไปเออไม่เก้าอี้อย่าตกเออ เอ้ย ไม่ไม่ไม่จะตกก็อึ๊บ โอ้ยจะตกก็ เออเออ เออเหมือน อันนี้ดีกว่าของยาง
อ่าแล้วคนนี้อยู่ไหนครับ
มีล้อล้อนี้น่าจะหมุนไม่ได้ โอ้ย มีที่ขุดอ้า ขาฉันแขนไม่นะปีนไม่ ปีนปีนไม่ได้แล้วฉันปีนไม่ได้แล้วฉันปีนปีนไม่ได้แล้ว เอาไงต่ออ้าวเฮ้ย เอาเอาที่ขุดมันมาได้ไง เอาที่ขุดก่อน เฮ้ยฉันขอจับให้มัน เป็นที่เป็นทางหน่อย โอ้ย โอเค จับให้มันเป็นที่เป็นทางหน่อย เอ้าไอ้ ไอ้นี่มันได้ไงโอ้ย โอ้ยไอ้นี่มันมาได้ไงเนี่ยโอ้ย
เออโทษนะ
เออ ฉันจะหยิบที่ขุด
บอกว่า ผู้หญิงคนนี้
แกอย่ามายุ่ง เออฮึบโอ้ย โถ่ยแกมาได้ไง มันมาจากไหน นี่ทิ้งมั่งเลย ทิ้งทิ้งเลย
รู้จักรู้จักเขา
นี่เนี่ย ไปหยิบเฮ้ยมันมาได้ไงเนี่ยฮะ ลงไปลงไปไกลๆ ฮึบโอเคโอ้ยโอ้ย แขนฉันจะหลุดอีกข้างนึงละ โอ้ย แขนฉันขาดอึ๊บ อึ๊บ โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย เหยียบกาแฟ ฮึบ โอ้ย มันคือด่าอะไรเนี่ยเอ้ยฉันกระโดดไปไม่ถึง จะให้ฉันกระโดดไปยังไงเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้มันมีข้างล่างอยู่ ฮึบ จุ๊บ ตรงค่อยๆไป อึบ จึ๊บโอ้ยโอ้ยโอ้ย ไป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 ต่อ จึ๊บ ยา เออ ปักแล้ว ปักแล้วไป โอ้ย โอ้ยไปวิ่งขึ้นไปเอออึ๊บโอ้ย โอเคฉันจะขึ้นไปได้แล้วโอเคเอ้ยเออเอ้ยเอ้ยปักสิปักสิจะโดนแล้ว เอ้ยอย่าอย่าหลุดเออ เออจุ๊บจุ๊บเออปีนขึ้นไป ใช่ครับปีนขึ้นไปอึ๊บว้า อึ๊บ ไม่นะ ที่คุณฉันหลุดแล้ว เออ ปักสิอึ๊บเออ เออไป ของยาอีกแล้ว แล้วก็มีกล่อง จึ๊บ ไปก่อน ฮึบโอเค อึ๊บโอ้ย อ้าช่วยฉันด้วยฉันจะตกเออ อึ๊บ เออ เอาไงดีเนี่ยจึ๊บขึ้นไป โอเคฉันได้แล้ว เออเอ้ยไม่นะ ไม่นะอาวุธฉัน ไม่นะที่ขุดมันติดมันติดห่วงยาง ไม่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 ที่ขุดฉันมันติดห่วงยางแล้วฉันจะบอกเฮ้ยแล้วฉันจะไปได้ไงอ๋ออ๋ออ๋อเฮ้ย ออกไม่ได้เฉยเฮ้ยไป ฮึบ โอ้ย อุ้ยอุ้ยไปต่อฮึบไปต่อ ไปต่อยา ฮึบ อึบโอ้ย โอ้ยกระแทกแรง เออ ไงต่อเฮ้ย นั่นมัน ด่านสุดท้าย ไปฮึบว้า โอ้โหดูข้างล่าง โอ้ยไปฮึบจืบ เอออึบเอออ้าวตาฉันว้า เป็น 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 เป็นอ้าว เฮ้ย ออกมาได้แล้ว เออ มันเป็นความฝันเหรออ้าวแล้วฉันกลับมา ฉันมาที่นี่ได้ไงเนี่ยฉันนอนที่นี่ได้ไง เออ ทางกลับบ้านอ๋อทางกลับบ้านอยู่นู่น ฟิว